กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะคุณแม่เรียนกับเขามาแล้วสองงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่สามคุณแม่เรียนฝันเห็นเอื้อยที่ตายไปแล้วมาหาค่ะท่านผู้ชม ย่างอ้อมบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่ฝาผนังบ้านสามตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรเนาะค่ะเนาะไปรับชมกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
กับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเนาะโอ้ย ฝันดีดีบ่ครับคุณแม่
ว่าฝันดีอยู่ฝัน เห็นพี่สาวบัดนี้ฝันคือเก่าหั่นล่ะ
ฝันเห็นพี่สาวคือเก่า
เออว่างหันฝันเห็นพี่เขยบัดนี้มาฝันเห็นพี่สาวน่ะ
โอ้ครับ
อยู่บ้านหลังเก่าน่ะ
โอ้ยบ้านหลังเก่าที่ให้เลขถูกเนาะครับคุณแม่เนาะ
เออก็ ว่าถือกับ เนาะว่าถือนู่นกับบ่คือบ่ถือแล้วมัน603 แต่ว่าก็
6
ใกล้คักเนาะ
ใกล้ครับ603มันออก50 530เนาะครับเนาะ
530ตายตายตาย
นิดเดียวเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
แต่คันถ้ามันกลับเอากันก็ถือว่าถูกล่ะครับ
กลับเอาก็ซ้ำว่าถึงล่ะเนาะเนี่ยฝันเห็นโตแดงจึงคืงโอ้กันผู้หูซื้อก็ถือทั้งสามโตทั้งสองโตดี
ครับ แม่นอยู่ครับแม่เรียน
บัดนี้อันนั้น มาฝันเห็น ก้อนที่แจ้งนี่ได้นี่ตื่นขึ้นก็เดินกระด้างอยู่
ครับ ครับผม
มาฝันเห็นก่อนที่แจ้งนี่ฝันเห็นคนหลายหลายอยู่เพื่อนเอื่อย
ครับ
ญาติทั้ง อันนี้ก็มีญาติทั้งเจ้าของก็มี มาเต็มลูกหลาน
ครับ
เอื้อยนั่นก็ย่างไปย่างมาอยู่ เพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อได้เพิ่นย่างย่างอ้อมเฮือนอยู่
ครับ โอ้ย่างปลาตูบ่ครับ
ย่างเพิ่นนุ่งอันนั้นเพิ่นนุ่งสิ้นอยู่แล้วก็คล้ายคือคนโบราณเนาะ
ครับ
ก็ย่างอยู่นมเพิ่นก็ต้องแลงอยู่สองข้าง ยังบ่ใส่เสื้
อืมครับผม
อย่างบ่ปากอยู่หั่นล่ะเพิ่นก็หัวยุ่มยุ่มอยู่ ย่างไปย่างมาอยู่
ครับ
คนหลายว่าซั่นอยู่หั่นจักว่า เฮ็ดหยังดอก
ครับ
พดว่าแม่เมื่อบ้านนี่ล่ะพดว่า
ครับ
ยายเมื่อบ้านนี่ล่ะเมื่อก็ลูกหลานมาเต็มเฮือน
ครับ
ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่เพิ่นก็ ย่างบ่ปาก เพิ่นบ่มาขายอันนั้น เพิ่นย่างมาขาย อันมีเพิ่นบ่เอามีบ่เอาถึงอันนี้
ครับ
มีบอกเพิ่นว่าเอาผัด
โอ้ครับผม
มีมาขาย
ครับ
เอื้อยนั่นเพิ่นก็ย่างไปก่อนนะคือสิมันอยาก เพิ่นว่าอันนั้นขายถ้วยละ20 บาทมาเอาเด้อ เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกให้ไปเอาเพิ่นขายถ้วยละ20โอ้เพิ่นไปซื้อ หลายถ้วยอยู่ดอกซื้อหลายถุงซื้อมาให้เด็กน้อยกิน
ครับ
ไปเอาผู้ใดอยากแม่ก็เลยว่าสิจ่ายเงินดอกมา บ่มีคนปานนี้ดอกนั่งซื้อเอื้อยนั่นก็บ่ปากดอกเพิ่นได้เลยเพิ่นก็ย่างลบมา
ครับ โอ้ครับผม
ย่างอ้อมเฮือนอยู่ ย่างอ้อมไปอ้อมมามึงย่างอีหยังดูแท้ก็เลยว่ามึงนั่งลงบ่ก็บ่คือว่าคนตายนะ
ครับ
ในความฝันน่ะ
ครับ
ย่างอ้อมไปอ้อมมาเพิ่นก็ย่างเพิ่นก็ไปหยุดอยู่ย่างก็ไปหยุดอยู่ข้างๆเฮือนน่ะห่วย มันก็ผิดสังเกตเนาะมันไปหยุดอีหยังหรือหญ้าบ่ได้เสียบ่ข้างนี่มันจะค่อยย่างมาหยุดดูเด้มันทางบ่ปากน่ะ
ครับ
บัดนี้แนมเบิ่งไปทางหลังหลังข้างเฮือนน่ะไปเห็นเลขโตแดงจึงคืงคือเก่า
โอ้ สีแดงเลยบ่แม่
เออสีแดงจึงคืงก็ยังว่าอันนั้น
ครับ
เพิ่นเขียนไว้256
256
256เขียนแดงจึงคืงไว้อยู่ในหน้าอันนั้นข้างประตูน่ะว่าที่แรกว่า ก็ย่างดูแท้ว่า
ครับ
ย่างไปเพิ่นก็ไปหยุดอยู่แต่ข้างเฮือนย่างก็ไปหยุดอยู่แต่ข้างเฮือนน่ะ
ครับ
ย่างสองรอบสามรอบก็หยุดอยู่หม้องเก่าว่างแต่เพิ่น ว่าหญ้าบ่เสียบ่เพิ่นสิไปยืนพิจารณาเพิ่นก็ยืนอยู่ซื่อน่ะยืนหัวยุ่มๆอยู่บัดนี้แนมขึ้นไปเบิ่ง ทางบนผาอันนั้น อิฐนั่นผาปูนก่อน่ะ
ครับ
แนมขึ้นไปโตแดงคือ256
256
แม่น
ครับ
ย่างออกไปออกมาโอ้ว่ะ
โอ้ ครับเพิ่นมาให้โชคอีกตินี่ครับนี่256กับก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ20บาทเนาะครับ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ20 บาทมาเอาเด้อเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อืม ครับ
บ่ทันมีคนถามเพิ่นว่าขายจังไหนจังไหนไดเพิ่นก็ว่าถ้วยละ20
อืม
บาทเพิ่นว่า
ครับ
มาเอามาเอาก็เลยไปซื้อนะ
ครับ
เอาก็เลยว่าสิผู้ใดอยากก็ไปเอาเด้อเลยว่า
โอ้ครับผม
อันผู้เพิ่นตายนั่นล่ะเอื้อยนั่น
ครับ
เพิ่นย่างไปก่อนหมู่ เสื้อบ่นุ่งดอกนุ่งเป็นแต่สิ้น
ครับ บ้านเลขที่
ย่างตุงเลียงตุงเลียงอยู่นมเหี่ยวตองๆอยู่นมเพิ่นน่ะ
อืม อืมนมเหี่ยวเลย <chuckles> ครับผม
ย่อยย่อยคัก
อืม ครับ
ก็เลยไปเอาก่อนหมู่เพิ่นอยากก็คือ
ครับ
โอ้ฝันคักฝันแหน่แฮง
โอ้
ฝันคักก็เรือหล่นว่ะ
เพิ่นสิให้โชคต่อเนื่องแล้วล่ะครับแม่เรียน
มา
เพิ่นมาบอกต่อเนื่องแล้วล่ะ
จังไดก็มาคักมาคัก อีกแล้วงวดนี้
ถูกอีกแล้วเนาะเข้านี่งวดที่สองแล้วเนาะแม่เรียนเนาะครับ
เออ
โอ้3 งวดเนาะครับเนาะ
งวดที่สองงวดที่สามนี่แล้วนี่สามนี่แหละโอ้งวดที่สองนี่งวดที่สามนี่ที่บอกนี่
3 3นี่ ครับผม ตัวนี้งวดที่สามครับแม่นๆ
แม่น
อืม
จังไร ก็ว่าเข้าสักพักล่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เรียน
มั่นใจคือเก่าเนาะครับเนาะ
โอ้ย
บ้านเลขที่
ว่าเข้าเลยล่ะงวดนี้
เข้าเลยแม่นบ่ครับ
เลยซื้อกลับไปกลับมาเลยล่ะ
อืมครับผมว่า
บ่ได้บอกแล้วเนาะ
ครับบ้านเลขที่39หรือ93กว่าครับ
บ้านเลขที่93เอื้อยน่ะอายุ5อายุ
อืม 50
75
75 75หรือ6
75บัดนี้โตไหนโตแดงคือนั่น256
75 ครับครับผม
อายุเอื้อยนั่น75
โอ้ครับไปเรียนครับผม 75
งวดนี้บ่เห็นพี่อ้ายบ่ผันเห็นแต่เอื้อย
อืมครับ
ย่างบ่ใส่เสื้ออ้อมไปอ้อมมาอยู่ไปยืนอยู่ตั้งแต่หม้องนั้นโตบัดบ่ได้สังเกตบ้างแต่เพิ่นว่าบ่เสียหญ้าข้างบ้านบ่มันไปยืนอ้อมไปแล้วก็ยืนอ้อมไปแล้วก็ยืนบัดนี้ก็เลยย่างไปเบิ่ง
อืม นี่ อืม ครับเพิ่น
หญ้ามันก็บ่หลายนะก็ตัวว่าบัดแนมขึ้นไปทางประตูอะโตแดงจึงๆเพิ่นไปยืนอยู่หม้องเลขอันเพิ่นเขียนเลขไว้
ครับ
แต่ว่ามันบ่ได้เขียนดอกจักไผเขียนเพิ่นไปยืนอยู่หั่นก็เลยแนมขึ้นไปเห็นโตแดงจึงๆ
ครับ ครับ ครับผมแม่เรียนอุ้ยสาธุ
ฝันแค่นี้ล่ะ
ให้มีโชคต่อเนื่องเนาะแม่เรียนเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่เลี่ยนค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วสองงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะท่านผู้ชมคุณแม่เลี่ยนฝันเห็นเอื้อยที่ตายไปแล้วย่างไปย่างมาค่ะท่านผู้ชมผัดแนมไปเบิ่งประตูบ้านเห็นตัวเลขอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม256ตัวแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็2020ค่าก๋วยเตี๋ยว2020ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อายุเอื้อยที่ตายไปแล้วก็อายุ75ปี บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่93ค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนก็เห็นอยู่หน้าประตู 603 603 ตัวแดงจึงเคืองค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่31ก็แนมเห็นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม 256 256 ประจำงวดวันที่31 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ แต่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกับบ่าวแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลู
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ